เรามาดูท่อนโซโล่กลางครับทีนี้อยู่ใน key E เริ่มต้นด้วยสาย4ครับจะเล่นมือขวาจะเป็น double นะครับแล้วจะสองครั้งสาย4ช่องที่9จากนั้นเราจะใช้นิ้วนางมาตรงนี้สาย2ช่องที่12ต่อไปมาสาย3ช่องที่9แล้วมาเป็นคู่ octave สาย1ช่องที่12ครับแต่แล้วมาสาย1ถอยมาช่อง1ช่องมาเป็นช่องที่11หนึ่งครั้งจากนั้นจะเป็นลูก pull off นะครับ3เสียง12 11 9มือขวาเราดีดด้วยนะติ๊ก ขยับขึ้นมาสาย2บล็อกเดียวกัน12 11 9บล็อกชุดนี้2ชุด2สายเนี่ย จะเล่น3ชุด มือขวาเราดีดในทางลงนะ downstroke 3ชุดนะ พอครบ3ชุดจะขยับมาเป็นสาย2กับสาย3เล่นฟอร์มเดียวกันเลย12 11 9 3ชุดเหมือนกันเลย พอครบ3ชุดปุ๊บจะไหลขึ้นมาสาย4ช่องที่9นะ ลูกนี้จะเป็นลูกฝึกที่ค่อนข้างยาก เราไล่มาสาย1ก่อน12 11 9สาย2เหมือนกันนะ2สายเป็น1ชุด2 3เป็นสาย2สาย3นะ อย่าลืมนะสาย3 12 11 9เราฝึกชุดนี้ให้คล่องก่อน พอครบปุ๊บ พอขยับมาก็มาเหมือนเดิมอีกเริ่มต้น2ครั้ง จากนั้นก็ไล่ลง รัวปิก12 14 16 7 9ดันเสียง ดันอีก จากนั้นเป็นลูก tapping ลูก tapping เวลาเราฝึกจะฝึกลูกฝึกลูกแรกกับ pull off ก่อนนะ จากนั้นลูกต่อไปเป็นลูก tapping tapping เหมือนเดิมเป็นบล็อก เราจำบล็อกก่อนตรงนี้9 11สาย4นะ ส่วนมือขวาก็จะ tapping เข้าไป ช่องที่13 pull off 14ตัวนี้จะเป็น hammer on กับ pull off hammer on ลงไปก่อนนะ11 9 11นี่ hammer on tapping เข้าไป13 pull off แล้วก็นี่ก็ pull off ไป11 9 tapping เข้าไปช่องที่14คือ tapping 13 14 Pull off กลับดันลงมาสาย3เหมือนกันสาย3ก็เป็น9 11แต่ตรงนี้ tapping สาย3นี้จะเป็น13 14ที่เราจากสไลด์ ปิดสไลด์เดินหน้าถอยหลัง13 14 13ประมาณนี้ เล่น3ชุดเหมือนเดิม Pull off กลับตัวช่วงขาขึ้นเนี่ยจะ tapping 14ก่อนนะ14 13แล้วกลับมา14ครั้ง แล้วลงไปสาย3 9 11เหมือนเดิม13 14 13แล้วตรงนี้ค่อนข้างยากกันหนึ่งอย่าลืมตอนที่จิ้มครั้งแรกเนี่ย13 14 13ขาขึ้น14 13 14แล้วก็ไปสไลด์3 4เหมือนเดิม แต่นั้นจะเป็น octave มาเป็นสาย2กับสาย1 12เห็นไหมเป็นเสียงเดียวกัน ตัวนี้ก็เล่นฟอร์มเดียวกัน12 14 hammer on ลงมา ตัวนี้ก็ tapping เหมือนเดิมเป็น16 17 pull off กลับ18 17 16 17ลืมตัวนี้เป็น hammer on กับ pull off 12 14 12พอมาสาย1ตัวนี้ก็เป็น hammer on ลงไป12 14ตัวนี้ก็เป็น16 17 16นี่ก็เหมือนเดิมขึ้นมากลับขึ้นมาสาย2ก็จะเป็น16 17 16 17 16 17ลงไปสาย1 16สไลด์16 17 3ชุดเหมือนเดิม ฝึกช้าๆก่อนตรงนี้นะ3ชุดเราฝึก octave ได้นี่เราฝึกมันก็จะเหมือนคล้ายกันเลย พอได้ปุ๊บตรงนั้นก็มาเป็นบล็อกคอร์ด E ข้างใน จะเป็นสาย2ช่องที่19ดัน1เสียงกับสาย1ช่องที่19 3ครั้ง3ชุด แล้วคลายลงมา ตัวนี้จะเป็นลูก sus four คอร์ด E สาย2ช่องที่17 pull off มา16สาย3ช่องที่16 3ชุด มาสาย3ช่องที่16ประมาณนี้ครับลองฝึกดู